บรรยากาศที่จังหวัดลำปางยังคงเป็นในเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ มากันที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยค่ะ ทางด้านของกกต.เชียงใหม่เองก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเลือกตั้งนายกและสมาชิกอบต.นะคะขณะ ที่มีผู้สมัครณตอนนี้แล้วกว่า 1,000 รายค่ะ นายนพดลสุยะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ในจังหวัดเชียงใหม่มีองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมด 89 แห่งนะคะแบ่งเป็นนายกอบต.จำนวน 89 คนสมาชิก 946 คนค่ะยกเว้นพื้นที่อำเภอสันทรายและอำเภอสารภีนะคะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 11-15 ตุลาคม 2564 ขณะนี้มีผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วกว่า 1,200 คนค่ะ
สำหรับการตรวจสอบสิทธิผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ สามารถตรวจสอบได้ณที่ว่าการอำเภอที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เลือกตั้ง หรือว่าบริเวณใกล้ที่เลือกตั้ง หรือจะตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันฉลาดเลือก หรือว่า Smart Vote ตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ